ข้อสอง เวลานำเสนอทรัพย์ให้ลูกค้าควรเสนอเป็นลายลักษณ์อักษร และให้ลูกค้าเซ็นรับทราบข้อมูลจากเราเก็บเอาไว้ด้วย สาม หากมีการพาลูกค้าชมทรัพย์ ควรมีการถ่ายภาพไว้ และให้ลูกค้าเซ็นใบพาชมไว้ด้วย เพื่อเป็นหลักฐาน ข้อสี่ หากมีการเจรจาพูดคุยกันต่อรองทางไลน์ควรมีการแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐาน ข้อห้า หากพาลูกค้ารู้จักกันแล้ว ลูกค้าแสดงความสนใจและมีการต่อรองกัน แล้วต่อมาเงียบหายไป ติดต่อก็ยากๆ เงียบๆไปทำทีว่าไม่สนใจ อย่างเนี้ยมันมีเค้าลางนะคะ เราต้องไปตรวจสอบ คนใกล้เคียงหรือว่าถ้ามีสิ่งปลูกสร้างก็ดูว่ามีคนใหม่เข้ามาครอบครองหรือยัง จะให้ดีก็ควรจะไปตรวจสอบที่กรมที่ดินว่ามีการโอนเปลี่ยนมือกันหรือยังนะคะ ใครเป็นผู้ซื้อไปนะคะ หากเป็นลูกค้าที่เราพาชม หรือลูกค้าที่เรานำเสนอเนี่ย อันนี้เป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะคะ ที่เราจะเอาไว้ฟ้องร้อง อาจารย์เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ใช้เทคนิคเหล่านี้นำไปใช้แล้วเนี่ย จะป้องกันการโกงจากลูกค้าได้ ถึงแม้โกงเราก็มีหลักฐานฟ้องเราก็ชนะ อาจารย์ชนะมาหลายคดีแล้ว จากวันนี้ก็ตามก็มาอยุธยา ศาลอยุธยา ก็จริงๆเรา ฟ้องรอบสองเราชนะไปแล้ว เงินต้นได้มาแล้ว ตอนนี้เราฟ้องเรื่องดอกเบี้ย เราก็ชนะอีก อ่ะ ถ้าท่านชอบสาระความรู้ดีๆอย่างนี้ เทคนิคการเป็นนายหน้าให้กดติดตามช่องมัลลิกา เอ็ม Channel ไว้นะคะ แพลตฟอร์มสีน้ำเงินก็อาจารย์มัลลิกากูรูอสังหาตอบโจทย์ธุรกิจนักลงทุน ถ้าชอบก็กด save เก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้เก็บไว้ดูนะคะ แล้วช่วยกดหัวใจติดตาม ถ้ามีคำถามคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์มัลลิกากูรูอสังหานะคะ